ขอบใจมากนะที่มาบอก ยังไงก็ส่งข่าวด้วย ฉันเป็นห่วง เฮียเล้งเหมือนกัน
ฉันฝากเธอบอกพี่สมบูรณ์ให้ตามไปอีกคนได้ไหม พี่สมบูรณ์น่าจะรู้ที่อยู่พี่เล้งอยู่แล้ว
ได้สิเรื่องแค่นี้เองยังไงฉัน
เฮ้ย ไม่สบายหรือเปล่าอะ หง
ไม่รู้เหมือนกันอะเป็นแบบนี้มาหลายวันแล้ว ไม่ต้องสนใจเรื่องฉันหรอก ไปจัดการเรื่องของนายดีกว่า
ฉันไปก่อนนะ
มีเรื่องอะไรกัน
ไม่มีอะไรจ้ะลุงเซ้ง ฉันขอตัวก่อนนะ
ว่าไปบ่อนที่ลือบอกมาแล้ว ตำรวจเข้าไปจับแล้วและไอ้เจ้าของบ่อนมันก็หนีไปแล้วด้วย
ฉันเป็นคนแจ้งตำรวจให้ไปจับเองอะ เจ้าของบ่อนมันส่งลูกน้องมาละลานฉันที่ร้านหมอหวง อยู่ดีๆเจ้าของบ่อนจะส่งคนไปทำร้ายฉันทำไม ถ้าฉันไม่ปากมากพูดในเรื่องที่ไม่ควรพูดอะ
ที่คำพูดลือแค่นี้ไม่ได้ทำให้อัวเชื่อได้หรอกนะ
แต่อย่างน้อยฉันก็ดีใจนะ ที่ลุงทำอะไรบ้างเพื่อตระกูลอัน ฉันมีเรื่องสำคัญอีกเรื่องที่จะบอกลุง วันที่ทุกคนไปดูงิ้วกัน
ไอ้โง่ ทำไมแกทำกับฉันแบบนี้
หง เป็นอะไรอ่ะ ทำไมเธอร้องไห้แบบนี้ล่ะ
ตัวเฮีย
หงจะบอกเรื่องนี้กับทุกคนหรือเปล่า ฉันเป็นพยานให้
ถ้าคนอื่นรู้ว่าหงไม่บริสุทธิ์ ใครจะอยากแต่งงานกับหง ใส่สัญญากับฉันได้ไหมว่าจะเก็บเรื่องนี้เป็นความลับ
เพราะโดนตัวเฮียปล้ำ
หงกับโฮ่เนี่ยนะมันโตมาด้วยกัน เป็นลูกพี่ลูกน้องกัน ไม่มีทางที่โฮ่จะทำแบบนั้นอยู่แล้ว
ก็อย่างที่ฉันเตือนลุงไง ว่าตั่วเฮียไม่ใช่ลูกลุง ถ้ามันเป็นเรื่องจริง ตั่วเฮียได้หงเป็นเมีย ก็เท่ากับได้เป็นเขยตระกูลอัน
BUGABOOINTER